โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Roblox กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาสิงโตทองนะครับ แล้วก็สิงโตทองมาดียังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกนะครับ สำหรับใครที่เติมโค้ดไม่ได้นะครับ ให้เรามากดไลค์เกมก่อนนะครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ เพื่อที่จะจอยกลุ่มของเกมก่อนนะครับ แค่นี้ก็เติมโค้ดได้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนใช้สิงโตนะครับ กินสิงโตเหมือนกัน สามตัวใน map เดียวกันนะครับ แล้วสิงโตทองจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
พอมันออกมาแบบนี้แล้วพยายามอย่าทิ้งระยะห่างกับมันมากนะครับ เพราะว่าสิงโตทองมันวิ่งไวมากนะ คนดู ถ้าทิ้งระยะห่างเกินเราอาจจะไม่ได้มันนะ ขนาดสิงโตผมวิ่งตันนะเนี่ย ผมจะวิ่งแทบไม่ทันมันเลยนะ แล้วใครที่อยากทำสิงโตทองแบบผมนะครับ อย่าเพิ่งซื้อ map หิมะกันนะครับคนดู เพราะว่าสิงโตธรรมดาเนี่ยมันจะเกิดได้แค่ map สวาน่าเท่านั้นนะครับ ถ้าเราซื้อ map หิมะแล้วโอกาสมันจะเกิดน้อยมากๆนะครับคนดู และใครที่จะทำก็ต้องพกดวงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมวิ่งไปสองหมื่นกว่า ผมถึงจะได้นะ แต่เพื่อนผมวิ่งไปตั้งแปดหมื่นนะ ยังไม่ได้เลยนะครับ มันอยู่ที่ดวงจริงๆนะ สิงโตทองเนี่ย สิงโตทองมันดีกว่าสิงโตธรรมดาตรงที่มันกินสัตว์แค่ตัวเดียวมันจะทำให้วิ่งไวเลยนะครับ ไม่เหมือนสิงโตธรรมดานะ สิงโตธรรมดาจะกินตั้งสิบตัวนะคนดู แล้วก็จะสโลว์สัตว์รอบข้างภายในวงด้วยนะครับ โกงมาก ผมโคตรชอบเลย ตอนนี้ผมมีสองตัวแล้ว ก็เลยได้มาทำคลิปให้คนดูดูนะ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ จังหวะหลอดหัวใจมันจะเต็มนะ วิ่งชิวๆนะครับ แล้วก็ผมก็ live stream ใน TikTok ด้วยนะครับคนดู มีแจกของด้วยนะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ อีกนิดเดียวนะคนดูจะได้แล้ว อ่า นี่เราได้แล้วนะครับ ง่ายมาก แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากจับฟีนิกซ์เองนะครับ รู้สึกว่ามันจับยาก สามารถมาดู stream ผมได้นะ ผมมี stream จับให้ดูนะ แล้วก็จะแจกฟีนิกซ์ให้คนดูด้วยนะครับ วันที่สิบแปดนะ เดี๋ยวผมแปะช่อง TikTok ไว้ให้ข้างล่างนะครับคนดู อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปหาฟีนิกซ์มาแจกคนดูเพิ่มก่อนนะ เจอกัน